ปลาท่องโก2ตัว5 บาท น้ำเต้าหู้10 บาทครับ เอ้า เมื่อกี้วางไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
โอ๊ย โอ๊ยหล่นหมดเลยอ่ะ
โธ่ส้มโอทำไมทำอะไรไม่ระวังเลยเนี่ย
ก็มันหนักอ่ะพี่โจ
แกทำอะไรของแกส้มโอ
ก็ปัดไงพี่ตกแค่นิดเดียวเอามาขายได้เหมือนเดิมนั่นแหละ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะส้มโอเราไม่ได้เป็นคนกินแต่ลูกค้าเป็นคนกิน
โอ้ยจะอะไรกันนะกันหนาเนี่ยใครกินก็เหมือนกันนั่นแหละ
อาชีพอย่างเราเนี่ย ต้องทำมาหากินอย่างสุจริตเป็นพ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องอายใครแต่สิ่งที่ต้องอายเนี่ยคือการทำมาหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่นนะส้มโอ เฮ้ย
เฮ้ย นี่แกเป็นใครเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเอ้า เฮ้ย โถเว้ย เป็นไงล่ะเป็นคนดีมันเข้าไปฉันละปวดหัวกับพี่จริงๆเลย
โอ้ยส้มโอกลัวอะไรเนี่ยเราแค่มาส่งน้ำเต้าหู้นะไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
ก็หมามันเยอะอะพี่ฉันกลัวนี่ เฮ้ยนั่นมันไอเด็กที่ขโมยของร้านเราไปนี่
กินเยอะๆนะ เดี๋ยวถ้ามีตังค์อ่ะ ฉันจะพาไปหาหมอ ฉันไม่ทิ้งแกหรอก เอากินเร็ว
เฟิร์ส ถ้าแกจะไปมีชีวิตที่ดีอะ แกไปได้เลยนะเว้ย ฉันไม่อยากเป็นภาระว่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ทิ้งแกหรอก มีแกอยู่ที่ไหนก็ต้องมีฉันอยู่ที่นั่น เราเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน จะทิ้งกันลงได้ไง
นี่ ใครใช้ให้แกมาขโมยของร้านฉันฮะ
ฉันใจที่อยู่ที่กินกับเธอ
พี่
แต่เธอต้องสัญญาก่อนนะ ว่าจะไม่ขโมยของอีก
พี่โจ้ไม่ได้นะ
เออ ฉันขอโทษนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะหาเงินมาจ่ายนะจ๊ะ
เธอจะหาเงินมาจ่ายพวกฉันได้ยังไง หรือว่าจะไปขโมยชาวบ้านชาวช่องเขามาอีกเหรอ
เฟิร์ส แกทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ ไหนแกสัญญาไงว่าแกจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ฉันผิดหวังในตัวแกนะ
ของมันตกแล้ว มันกินไม่ได้ ถ้าเธอให้เพื่อนกินน่ะ เพื่อนจะยิ่งแย่รู้ไหม
เข้าใจแล้วจ้ะ
เอางี้ เธออยากทำงานหาเงินไปซื้อยาให้เขาไหมล่ะ
จริงเหรอจ๊ะ อยากจ้ะ อยากทำจริงๆนะจ๊ะ
งั้นเอางี้ เดี๋ยวเธอเอาเนี่ยไปส่งบ้านหัวมุมท้ายซอย เดี๋ยวฉันจะให้ค่าขนม แล้วเธอก็สามารถมากินฟรีที่ร้านฉันได้ด้วย
แต่พี่จะไปช่วยมันทำไม
ตกลงตามนี้นะ
จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณที่เมตตาเด็กกำพร้าอย่างฉันนะจ๊ะ
เอ้ามาแล้วเหรอครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ที่เหลือทิปนะครับ ไม่ต้องทอน
ขอบคุณจ้า คุณ
เอามันนี่
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ อันนี้ของลูกค้าคนเมื่อกี้นะ
แล้วยังไงอ่ะ ก็ในเมื่อเราเจอมันก็ต้องเป็นของเราดิ
แต่ว่าพี่เธอเพิ่งบอกเองนะว่าอย่าขโมยอ่ะ
โอ๊ย คนอย่างเธอเนี่ยนะจะคิดเป็น อย่ามาทำเป็นคนดีหน่อยเลย จะเอาไม่เอา นี่ถ้าหารสองอ่ะ เธอสบายเลยนะ เอาไปช่วยในนั่นได้ด้วย นี่ยายบ้า แกจะกดกิ่งทำไมฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
คุณทำกระเป๋าตังค์ตกค่ะ ฉันเก็บได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ โห เงินอยู่ครบด้วยอะคุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยครับ
ทำงานก็ต้องได้เงิน ต่อไปเนี่ยอย่าไปขโมยของคนอื่นอีกล่ะ ถ้าอยากได้อะไรต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ต่อให้ชีวิตเราจะไม่เหลือใครเนี่ย เราก็ต้องสู้ด้วยตัวเองนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆนะจ๊ะ ฉันสัญญาเลยจ้ะ ถ้าฉันได้ดีเมื่อไหร่ ฉันจะไม่ลืมพี่เลย ฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะ
พรุ่งนี้มาที่ร้านพี่ได้นะ พี่ให้กินฟรี
นี่พี่โจฉันถามจริงๆเถอะทำไมพี่ถึงชอบทำดีกับคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัวของตัวเองด้วยอะ ฉันเป็นน้องพี่นะสิ่งที่ฉันอยากได้ฉันไม่เคยได้เลยอะแต่กับไอ้พวกคนข้างถนนน่ะทำไมมันได้ทุกอย่างเลยอะ
เลิกคิดอะไรบ้าๆได้แล้วส้มโอแล้วก็มาช่วยกันเก็บร้านซะ
ถ้าไม่ใช่เพราะพี่อะฉันไม่ต้องออกมาลำบากแบบนี้หรอก อยากได้อะไรก็ไม่เคยได้พี่เฮงซวย
ส้มโอ ทำไมวันนี้ยังไม่มานะ
โอ๊ยพี่จะหามันทำไมนักหนาเนี่ยน้องพี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคนนะยังจะไปหามันอีก
นี่กระดาษอะไรอะส้มโอ
ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับทุกๆอย่างที่พี่มอบให้หนู หนูไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี หนูจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะ หนูไม่รู้ว่าต่อจากนี้เราจะได้กลับมาพบกันอีกไหม แต่ถ้าหากโชคดีเรายังพอมีบุญด้วยกันอยู่ หนูขอให้หนูได้มีโอกาสเป็นฝ่ายตอบแทนพี่บ้างนะจ๊ะ ลาก่อน เฟิร์ส
เป็นไงล่ะสุดท้ายมันก็ทิ้งเราไปหาคนที่มีประโยชน์มากกว่า เอ้าแล้วพี่จะไปไหนอะพี่
ไปอยู่กับฉัน รับรองเธอจะสบายกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้แน่นอน
นี่เธอจะไปไหนอะ ทำไมต้องไปด้วยอะ ไม่ไปได้ไหม ฉันเป็นห่วง
ไม่ได้หรอกจ้ะ หนูต้องไป ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ชีวิตของหนูก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้หรอกจ้ะ
ทำไมล่ะ ถ้าเธอขยันเนี่ย เธอจะรวยเองนะ เอางี้ไหม เธอมาทำงานกับฉัน มาอยู่กับฉัน อยู่บ้านฉัน อยู่กับส้มโม แค่เธออย่าไปกับคนแปลกหน้าได้ไหม
จริงๆ ร้านของพี่ก็ขายของไม่ค่อยจะได้ ถ้าทำแบบนั้นก็คงไม่รวยนะจ๊ะ
สรุปยังไงเนี่ย เธอจะไปกับฉันไหม
แหม ที่แท้ก็จะไปกับผู้ชายรวยๆนี่เอง กะจะรวยทางลัดละสิ ปล่อยมันไปเถอะพี่คนแบบเนี้ย ถ้ามันจะโดนหลอกก็เรื่องของมัน ดูสิเลือกผู้ชายรวยซะด้วย ฉันจำได้คนนี้แหละ ที่พี่เคยให้ฉันไปส่งน้ำเต้าหู้อ่ะ
เอาไง เธอจะไปหรือไม่ไปเนี่ย
คนลืมบุญคุณอย่างมันอะไม่มีวันเจริญหรอก
เกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณ
อ๋อ ฉันจำได้แล้ว นี่น้องสาวนายใช่ไหม
ใช่ครับน้องสาวผมเอง
นี่นายสั่งสอนน้องไงเนี่ย ให้มาขโมยของลูกค้าในโครงการของฉันเนี่ย ทั้งนาฬิกาทั้งกระเป๋า นายรู้ไหม เดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
เฮ้ยอย่านะครับอย่าทำอะไรน้องสาวผมเลยนะครับ สโมทำแบบนั้นทำไมอะ
ก็เป็นเพราะพี่นั่นแหละ พี่อะไม่ยอมสนใจฉัน ฉันก็เลยต้องมาเป็นหัวขโมยแบบเนี้ย
นี่เธอยังไม่สำนึกอีกเหรอ
อย่าจับน้องผมเลยนะครับชีวิตผมมีแค่ผมกับน้องอะครับถ้าจับน้องผมไปผมจะอยู่ยังไงอะครับ จะให้ผมไหว้ผมก็ยอมนะครับ เธอ
พี่ลุกขึ้น
เฟิร์ส
เดี๋ยวเรื่องลูกค้าฉันรับผิดชอบเองนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
ขอบคุณมากนะเฟิร์สว่าแต่เธอหายไปไหนมา แล้วทำไมแต่งตัวดีขึ้นเนี่ย
ก็คงเอาตัวเข้าแลกจนตอนนี้ไปเป็นเมียเศรษฐีแล้วล่ะมั้ง
นี่เธอ พูดอะไรให้เกียรติคุณเฟิร์สเขาหน่อยนะ คุณเฟิร์สเขาไม่ใช่ภรรยาของฉัน
หมายความว่าไงอะ
คือคุณบาสเขาเป็นเจ้าของโครงการที่นี่ค่ะ วันนั้นเขาทำกระเป๋าตังค์หล่นแล้วฉันเก็บได้ ฉันเอาไปคืนเขา เขาก็เลยให้โอกาสฉันในการทำงานที่นี่ ถ้าไม่มีคุณบาสนะคะ ฉันคงไม่มีโอกาสที่จะยืนตรงนี้หรอกค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณบาสเขากำลังจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศค่ะ อีกไม่นานฉันจะได้ขึ้นเป็นผู้บริหารของที่นี่อย่างเต็มตัวค่ะ
ฉันขอบใจเธอมากนะ แล้วก็ยินดีกับความสำเร็จของเธอด้วย
คือ ฉันขอโทษ
ไม่ต้องพูดอะไรหรอก ฉันเข้าใจเธอดี สิ่งที่เธอทำมันผิด แต่เธอคงไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยของลูกค้าฉันหรอก เพราะเธอคงรู้ว่าคงโดนจับได้ แต่ที่เธอกล้าที่จะทำเพราะเธออยากให้พี่เธอสนใจเธอใช่ไหม แต่เธอรู้อะไรไหมส้มโอ พี่เธอเขารักเธอมากเลยนะ สิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดไม่ใช่เพื่อตัวเองหรอก แต่เป็นเพื่อเธอต่างหาก
ฉันขอโทษนะพี่ ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่าง ฉันขอโทษเธอด้วยนะเฟิร์ส ฉันมันเลว ฉันมันแย่
พี่โจ้ส้มโอ มาทำงานกับฉันไหม พวกคุณสองคนจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปไง ให้ฉันได้ตอบแทนพวกคุณบ้างนะ ฉันจะเปิดร้านน้ำเต้าหู้ใหญ่ๆ ให้พวกคุณสองคนเป็นหุ้นส่วน แล้วฉันจะเป็นคนลงทุนให้ทั้งหมด พวกเธอสนใจไหม
สนใจ สนใจสิ ขอบใจเธอมากเลยนะเฟิร์สที่ทำให้ฉันมีงานดีๆทำ ขอบคุณเธอมากจริงๆ
พี่ เราจะมีเงินเก็บกันแล้ว พี่ดีใจไหม
เฟิร์ส ฉันขอกอดเธอหน่อยได้ไหม ในฐานะน้องสาว
ได้สิ พี่ชาย